ขณะนี้ ผม ได้หลงป่ามาเป็นระยะ 40 วันแล้ว แล้วผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าท้องผมร้องมาก ผมกำลังจะไปหาอาหารกิน แต่ผมยังไม่รู้ว่าอาหารใน ขณะที่ผมจะไปหานั้น มันเป็นอาหารอะไร ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวมาก ผมจะออกไปล่าอาหารแล้ว โอ้ย ผมไม่มีแรงเลย กูจะปีนไหวไหมเนี่ย โอ้ ขณะนี้ผมกำลังปีนขึ้นมาจากหลุม นรกที่ผมได้ลงไปอยู่ในหลุมนั้น 40 วัน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวมาก ผมก็กำลังจะไปหากินอาหารอยู่ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมา อยู่ในป่าลึกมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะมุด เจออาหารไหมเนี่ย ผมไม่มีอาวุธ ไม่มีมีด ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินหาอาหารอยู่ โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลัง เดินมาจากรูนรกได้สักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมได้ยินเสียง อาหารอยู่ แถวก้อนหินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็จะมาหาดูในรูนี้ก่อน รูนี้ก็ยังไม่มีอาหารเลยเว้ย หมวกผมมันก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ ผมกำลังล่าอาหารอยู่ โอ้ ไม่เจออะไรเลย ผมไม่เจออะไรเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินหาอาหารไปอีก โอ้ย หิว ตอนนี้ผมหิวมาก ผมก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอาหารอย่างที่ผมได้คิดเอาไว้ไหม ตอนนี้ผมก็หาอาหาร อยู่ โอ้ ขณะนี้ผมรู้สึกว่าผม กำลังได้เจอ อะไรไม่รู้ มันแปลกๆ ผมไม่รู้ว่ามันกินได้ไหม มันดูสวยมาก มันมีออร่าสีม่วงๆ ผมก็ไม่รู้มันจะกินได้ไหม หรือมันจะเป็น ออร่าปีศาจเนาะ ผมก็ไม่รู้ ผมจะกินมัน เลยดีไหม แต่ผมก็กลัวผมจะตายก่อน ผมว่าผมไม่กินดีกว่า ผมจะไปหาอาหารที่ผมคิดว่ากินได้มากกว่า โอ้ ตอนนี้ผมไม่ได้มาสักพักแล้ว โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมเจอ ไอ้นี่มันคืออะไร ผมไม่รู้ แต่ผมจะกินมัน เพราะผมหิวมาก ผมจะกินแล้วนะ กินเลยดีไหม ผมก็ไม่รู้ กินเลย ถือว่าผมหิว
แม่นั่นเขาไปกินนะกับลงเลย อันเดียวเลยนะ ตอนแรกบอกครึ่งเดียวที่บอก
ผมก็ไม่รู้มันกินได้ไหม ผมหิว ผมก็กินไปมั่วเลยตอนนี้ ไปต่อ เดี๋ยวผมไปหาอาหารอีก
พูดน้ำมาเต็ม ฝั่งนึงนะเก่ง ใส่ทั้งตัวเลย ใส่ใน ใส่ด้วยน้ำมัน
โอ้โห ตอนนี้ ผมกำลัง ได้มาเจอไข่ อะไรไม่รู้อยู่ตรงข้างหน้าผม โอ้ ผมกำลัง ดูว่ามันเป็นไข่ที่กินได้ไหม มันเป็นไข่อะไรเนี่ย ผมจะกินมันได้หรือเปล่า โอ้ ทำไมไข่นี้มันลูกใหญ่จัง ผมจะกินมันได้หรือเปล่า ผมยังไม่รู้ ตกลงเป็นไข่อะไรเนี่ย เป็นไข่นกหรือว่าเป็นไข่จระเข้บนบก ผมก็ไม่รู้ แต่ผมจะเอาไปทำกินดูว่ามันกินได้ไหม ตอนนี้ผมหิวมาก ผมหิวจนแบบว่าผมกินอะไรได้หมดเลย ผมหิวมาก แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอไข่อยู่ข้างหน้าผมแล้ว ผมคิดว่าผมจะไปทำไข่กินดีกว่า โอ้โห ไข่5 ฟอง โอ้ ไม่กอดพระเจ้าช่วย โอ้โห สงสัยคง ไม่อดตายแล้ว คงจะอยู่รอดไปอีก1 วัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีอาหารแล้ว แต่สิ่งที่ผมยังขาดอยู่คือน้ำมันพืช จะมาทอดไข่ที่ผมได้ไปเจอมา แต่ผมก็ไม่รู้ ว่าผมจะไปหามันได้ที่ไหน ผมคิดว่าผมจะมุดมันไป โอ้ ผมเจอแล้วนั่นไงน้ำมันพืช โอ้ ผมเจอแล้วนั่นไงน้ำมันพืชโอ้โห โอ้ my god โอ้ ตอนนี้ผมได้ปีนเขาสูงมาก สูงกว่าเขาเอเวอเรสต์ โอ้ผมรู้สึกว่ามันลื่นมากเลยผมจะปีนขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ยเอ้ยลื่นลื่นลื่น เอ้ยลื่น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 โอ้ย โอ้โหน้ำมันพืชขวดนี้มันช่าง แยกสั่งลำบาก ลำบากแย่แย่ โอ้ยก้อนหินก้อนนี้มันจะทนไหมมันไม่ทน ผมต้องหาเกาะอย่างอื่นก่อน โอ้ยเจอเถาวัลย์ ผมกำลังจะดึงมันขึ้น โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้ มาอยู่ใต้ ต้นน้ำมันพืชที่ผมได้เจอไว้แล้ว แล้วผมก็กำลังจะปีนมันขึ้น โอ้ผมได้น้ำมันพืชแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็จะไปทอดไข่ที่ผมได้เจอ มันเป็นไข่อะไรไม่รู้ โอ้ ผมจะต้องลงไปแบบระมัดระวังที่สุดเลย เพราะเป็นหน้าผาไง โอ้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  โอ้ โอ้ย ตอนนี้ผมได้ลงมา สู่ใต้หน้าผาแล้วผมจะไปทอดไข่กิน ด้วยหมวก การกระสูงของผม ตอนนี้ผมก็ได้มีอะไรครบแล้วนะครับ แล้วผม ก็กำลังจะก่อไฟด้วยก้อนหินสองก้อนนี้ เดี๋ยวผมจะก่อให้ดูเลยนะ โอ้ไฟลุกแล้ว ตอนนี้ผมก็จะใส่ฟืน เพื่อให้ไฟมันลุกขึ้นกว่านี้ ใส่ฟืนแล้วนะครับ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝน ไม้มันจะชื้นหน่อยมันก็ ติดยากๆหน่อย ตอนนี้ผมก็ได้ก่อไฟมันเริ่มจะติดแล้วนะ ไฟมันก็ลุกเริ่มจะทอดไข่ได้แล้ว เมื่อกี้ผมไปล่าอาหารมาได้แผลมานิดหน่อย นี่แผลผม รู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากเลย ตอนนี้ผมก็ก่อไฟผมรอไฟให้มันลุกแล้วผมก็จะทอดไข่ อะไรไม่รู้มันเป็นสีดำๆมันเป็นไข่ นกอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเป็นไข่จระเข้บนบก เดี๋ยวผมจะทานการทอดกินมัน ตอนนี้ไฟผมก็ได้ลุกแล้ว ผมจะตั้งกระทะแล้วผมจะเอาเชือก หมวกของผม ออกก่อน ไฟมันก็เริ่มจะลุกแล้ว ลุก พอได้ระดับแล้วผมก็จะตั้งก้อนหินให้มันเป็น สามมุม เพื่อตั้งวันกระทะ ให้มันได้ โอเค นี่ครับ วิธีการตั้งกระทะอย่างถูกวิธีเราต้องโยนขึ้นแล้วก็หมุนสักสองรอบแล้วค่อยมาวาง เราต้องทำความสะอาดกระทะก่อน หลังจากนั้นผมจะตอกไข่ไอ้นี้ ไข่อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นไข่ นก กุ๊กกุ๊กหรือว่าเป็นไข่จระเข้บนบกผมก็ไม่รู้ แต่ซึ่งมันรู้สึกว่ามันแข็งมาก ผมต่อยก็ไม่แตก ผมต้องทำยังไงให้มันแตก ผมคิดว่าผมจะเอาไม้นี่ฟาดให้มันแตกเลย มันจะแตกไหม โอ้มันก็ไม่แตกเฮ้ยแตกแล้ว เฮ้ยเกงว่าขาดอีกแล้ว โอ้ผมลืมไป ผมต้องใส่น้ำมันก่อน ไม่งั้นไข่มันจะติดกระทะ ผมจะใส่แล้วนะครับ ผมต้องการปริมาณน้ำมันไม่งั้นไข่ผมมันจะไม่อร่อย ผมคิดว่ามันได้แล้ว ผมก็จะทำการ ตอกไข่เฮ้ยไม่ใช่ร้อยน้ำมันมันเดือดกว่านี้อีกหน่อยนึง อ๋อ สงสัยผมคงต้องเทมันหมดเพราะมันเหลืออีกน้อยเดียว ตอนนี้ผมรู้สึกว่า น้ำมันผมยังไม่ร้อนเลย ผมคงต้องทำการเป่าไฟให้มันลุก ฮูฮากว่านี้อีก ได้แต่รอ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 เมื่อไรน้ำมันผมมันจะเดือด ตอนนี้ผมรู้สึกว่าน้ำมันผมได้เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ไข่ที่ผม ได้ไปหามา มันเป็นไข่นกกุ๊กกุ๊กหรือเป็นไข่อะไรก็ไม่รู้ ผมจะทางคัน ใส่ไข่แล้วนะครับ โอ้ย ผมจะใส่ให้หมดเลยเพราะผมหิวมาก ผมโคตรหิวเลยผมคงจะต้องกินมันให้หมด โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยน้ำมันมันพุ่งครับน้ำมันมันพุ่ง ตอนนี้ ผมก็ได้ทำการทอดไข่แล้ว ผมไม่มีช้อน ผมคงจะต้องหาช้อน เอาเอง ผมคงต้องไปหาช้อนในป่าอีก สัก2 วิ อ๋อผมได้เจอช้อนผมแล้ว อันนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ได้ผมว่าไม้ไผ่นี่น่าจะเป็นช้อนที่ดีสำหรับผมในอันหนึ่ง โอ เคครับนี่ครับผมคิดว่ามันจะเป็นช้อนที่ดีสำหรับผมใน ครั้งนี้เลยนะครับ การหลงป่าก็คงจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ my god มันก็สวยดีแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไข่ผมสุกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเตรียมใบกล้วยเพื่อมาวางไข่ผม ผมจะไปปีนเอาใบกล้วยแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยใบกล้วยที่ผมจะเอามาใส่ไข่นะครับ เราใส่ไข่เราจะต้องใส่ทางด้านหลังนะ เพราะด้านนี้มัน จะโดนฝุ่นโดนอะไรเยอะ เพราะผมไม่มีน้ำไม่มีอะไร โอ้ โอ้ยร้อนมาก ไอ้นี่ก็คือหมวกผมคงจะต้องทิ้งมันแล้ว ผมจะทางกินมาแล้วนะครับ
สวัสดีวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปตามหาแบร้องนะฮะ ซึ่งเขาหลงป่าเป็นเวลา 30 วันแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้เราก็มีแผนที่ของเราแล้วนะฮะ กระเป๋าเป้ น้ำเครื่องดื่มอะไรหลายๆอย่างนะฮะ เพื่อที่จะไปช่วยชีวิตเขานะฮะ ไปเราไปตามหากันเลยฮะ ว้าว ตอนนี้เราก็เจออะไรไม่รู้นะฮะ ดูสิ
โห
โอ้โห ยอด แบลอง แบลอง ว้าว ตอนนี้เราก็ได้เห็นควันไฟอยู่ด้านล่างนะฮะ เราไปดูกัน ตามแผนที่ไป นำทาง เราต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ
ไปลอง
แบลอง
ไปลอง
แบลอง
เฮ้ยใครเนี่ย
ผมเองพี่ผมเองผมเอง
ผมเอง
ใครเนี่ย
พี่
โอ้เขาให้มา
ไม่รู้จักพวก
จำไม่ได้เหรอพี่
ตามหาพี่เนี่ย
คุณพวกคุณจะมาแย่งกินไข่ผมใช่ไหมผมหิวข้าวเลยนะ
ไม่ใช่พี่เขาให้มาตามหาพี่เนี่ยหายไป2 เดือนแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ยพี่
พวกคุณเป็นใครเนี่ย
พี่นึกดีๆหน้าโหด
จำไม่ได้เหรอพี่
motherfucker พี่
อ๋อ ไอ้น้องหน้าหกไอ้หัวโล้งเซง อ๋อไอ้นี่เก่งเก่งไม่มีลายเอง
เออนั่นแหละพี่
อ๋อพี่จำแล้วโอ้พี่
โอ้พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยพี่
ไปเรารีบๆกินไข่แล้วเรา จะกลับบ้านกันตอนนี้คิดถึงแม่มากได้ลง
ไข่ป่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไข่ไดโนเสาร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวไข่ไดโนเสาร์เหรอ พี่คิดว่า ไข่นกกุ๊กกุ๊กไข่จระเข้บงบกอะไรนะเนี่ย
อีโมจิ อร่อยจริง
จะจ้านในย่านนี้เลยนะครับทุกคน อ๋อ
เพราะ
ไข่ลวกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ไข่ก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ไข่ของผมกินมันก็ได้หมดแล้วเป็นอยากกลับบ้านมากเลยในบ้านผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้าน
เราก็ เดี๋ยว ผมจะพาคุณกลับบ้าน
โอเคครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
ไปนี้พาผมกลับเถอะผมจะกลับแล้ว
ไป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 
แล้วคุณไม่เอากระทะผมคุณกลับเหรอ
โอ้ยหมวกกันน็อกชิ้นนี้ผมคงว่าผมคงไม่ต้องการใช้มันแล้ว เพราะผมได้มาเจอในพันยอดทั้งสองคนโหในพัน
คุณดูตื่นเต้นมากเลยนะ
ผมแล้วผมจะทิ้งมันไปแล้วไป
ไปไปไป
ไป ตามผมมา โอ้พระเจ้าดอยมันสูงมาก ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะแบลองดอยมันสูงมากเลยนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะได้ออกจากป่าแล้วนะครับ
ว้าว ถนน ถนน โอ้พระเจ้าช่วย ผมได้หลุดออกมาจากป่าได้ไงเนี่ย โอ้ผมขอบคุณ
โอ้ตอนนี้เราก็
กลับบ้านกลับบ้านไปลอง
ขอบคุณมากเลย
ได้ถึงทาง
ถึงเวลากลับบ้านแล้วไปลอง
โอ้เหมือนพระเจ้าส่งให้เรามาอยู่เนี่ย เรามาพบกันอ่ะ
เราได้
สดาฟ้ามีตาสว่างมีจีผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดีพระเจ้าเลยส่งคนมา
กลับบ้านครับ
หาผมในป่าลึกผมได้หลงป่าอยู่ใน ระยะเวลา40 วัน
คุณไม่เหนื่อยนะครับ
2 เดือน
ไม่เหนื่อยเลยไปลองโอ้เพียเพี
เอาเหรอ
ไปลองไม่
รู้สึกเลย
ยเพียไปลองเหนื่อยเหนื่อยไปลอง
เหนื่อยเหรอครับ
ผมตื่นเต้นกับการที่ว่าผมได้หลุดมาจากป่าลึกอะ ดูผมใช้ชีวิตอยู่ในป่า40 วันได้บาดแผลมากมาย ดู กางเกงก็ขาดหมดแล้วดู ผมขอบคุณพวกคุณมาก
ไม่เป็นไรไปลอง
ผมขอบคุณพวกคุณมากเลย
ไม่เป็นไร
กลับบ้านไปลองกลับบ้านไป
โอ
ถึงเวลาแล้วไปลอง
เค โอเคครับ ตอนนี้นี่เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปหลงป่าของผม ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เล็กๆน้อยๆนิ้วสั้นก็กดได้นะ ขอขอบพระคุณที่ดูจบคลิปนี้